สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเวทีครับเรียบร้อยไปแล้ว
ขี่รถไฟตามกันรถไฟเอา
โอ้ อันนี้มาเฮ็ดงานเดี๋ยว แดดดีแล้วครับ
โอ้ยมึก
อันนี้ประดับกับจอเขาไหม
เมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนนี่ห้าวอะไรครับ ตั้งหลายคนครับ
นี่ นี่นี่มันต้อง
แล้วเขาแล้วอ่อนเจ็ดแปดคนพูดแหละครับเมื่อคืนเนี่ย ทั้งทั้งหนึ่งไป ก้มเบิ่งลูกพี่ลูกพี่ นอนหลับล่างมือ เสามือบ่อาบน้ำครับลูกพี่อ่ะนี่แหละคนเราอยู่นั่นแหละครับ
ฝ่าพางเลย
น้ำคนบ่อาบครับผม
ทะเลสาบด้วยเนาะ ถึงมาแล้วครับอันเนี้ย อันเนี้ยแน่ครับเมื่อแรง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับอัน เจ้าภาพครับงานเมื่อนี้ละ เป็นปั่นเนี่ยมาให้อยู่ สี่ห้าโลนี่แหละครับ แบ่งได้ทุกแผนกครับโอ้
ครับคุณฟ้าไข่นะครับนะ
โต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 
คุณฟ้าไข่แล้วครับ เรียกใส่แล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม
เฮงๆรวยๆครับรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไป ครับผมเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต ปั่นกันทุกแผนกเลยครับเนี่ยก็ได้ ไอ้มัก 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 ของเจ้าภาพของเจ้าภาพ
โอ้เจ้าภาพบ่
ครับ ว่า เสาไข่แล้วคือห่าวแท้ประเทศน่ะ อันนั้นก้อยเนี่ยเด้นะ
ตุ่มเนี่ยแต่ว่า
บกก้อยก้อยเจ้าภาพเอามาให้ ไปไหมผักมีที่ใบมาแล้วเด้
ครับ
เข้าเว้นกันปะ
ที่แขนใส่
ผมยังนัดเพิ่น นัดอ้อยตัว
นี่ วัฒนได้ความสุขนะ
ฮะ
อยู่ห่างกับวัฒนได้เนี่ย วัฒนชีวิตนี่มันมีอย่างแล้ว
<laughs>
ทำกินก็น่าหอม
อยากนอนคุยโทรศัพท์เพิ่นละ แค่ห้องใจเย็น <laughs> โอ้มาตรฐานก็เก่าหลายวะเชียน
ครับผม
มาตรฐานก็เก่าหลายวะดึงหลายนี่วะ
มีเอ็ดนอนแบบสบายใจเลย
อ่าสบายใจเลย
ครับครับ
เหลือแค่สองเส้นข้างหน้าเนาะ
ใช่
ย้ำอันตรายสุดๆอ่ะ
แล้วเด็กเรา
ย้ำเออย้ำล้มก็ได้ขึ้นไปสองเส้นแค่นั้นน่ะ
ผมก็ได้คุยกับประดับมาอยู่ถ้าเขาเห็นกะปลูกให้น้ำก็ได้ก็ได้นะ ผมบ่อยากโยนแบบว่ามันเป็นหน้าที่ของเราโดยตรงนะ
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปนี่ละ มันล่มมาก็ไผละตั้งอ่ะฮักก็ยี่เฮาคือเก่าเนาะบ่ได้ตั้ง
ผมเห็นลูกพี่
แม่นบ่
ผมเห็นลูกพี่แลนมาก้อนมูน่ะ ของลูกพี่นี่หว่า <laughs> แม่นบ่
โอ้คุ้มเอาไปไว้บ้านเนี่ยคันมาคุ้ม นี่ละคันงามๆมา
อ่าชี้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  ไปชี้ไปชี้
พูดละพูดละอ่ะ พูดละคนมีความสุขอ่ะเฮ้ย เฮ้ยก้อยเนี่ยก้อยเนี่ย เอ้ามีพวงมาลัยอีกอ่ะ โอ้หลายเท่าวะ
มัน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  มัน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  นี่คันเร่งด้วยนี่ นี่คันเร่ง
เอ้ารถบ่มีเบรกอยู่ตรงไหนมีเบรกป่ะ
เบรกก็บีเบรกเบรก
อันนั้นคัดตัวน่ะ
โอ้มันอยู่น้ำกัน กระจกมองข้างมองหลัง มองหลัง อ่ามาคิดครับมาคิดมาคิด
ไปไปไปหากินข้าวบ่
นี่เลยวะ ก็เข้าใจคิดเนาะ
เข้าท่าของมันด้วยล่ะ เอาของมึงเนี่ย ของมึงได้เฮ็ดงานคือกันเพื่อว่ากิน โอ้ยผัดยามเพิ่นลงอ่ะพูดล่ะ เมฆหมอกดีหลาย ของเฮาแหละ ฮะ ตาจอยมีอาถรรพ์นี่แหละตาจอยมีวิชาป่ะ บ่เคยพ้อแดดจักเที่ยว่าแกงนี้วะ โอ้โห เฮ้ยก้อยเนี่ยเฮ้ยไปแม่ อืม คุ้ม ตามแจ้งเฮ้ย
มามามา
ไปกินข้าวเว้นกัน ตามแจ้ง
นั่งไปเตะก้อนหินลมคุบขาดมึง
กับก้อยเนี่ย ตำแจ้ง พอดีกันเลย ตะบองเจ้าเอาน้ำไว้เด้ยกมานะ ยกไปไว้เด้
ถังหนึ่งเอาขึ้นที่ไว้
เจ้าเอาขึ้นไว้นี่ดิ
แม่นถังหนึ่ง
เอ้าคือเอาขึ้นไว้นี่
ถังหนึ่งประจำ เพื่อบ่พอกันเพื่อขึ้นเวทีก็ได้ยกตัวนี้เลยบ่ได้
พี่มารับเนี่ยพร้อมน่ะ
ทำไมคนนี้
สภาพเอาแห้ง
ก็ที่แบกมาผมก็เทใส่กระติกเลยก็ไปเอามาใหม่นะครับ
อืม
รับเนี่ยรับเนี่ย
อ๋อบักนั่นคือถือเปย่างไปแล้วมึงย่างกลับมาอย่างไร
กินของเนาะ
เออ
กิน
กินเนาะ
บอกก็ว่า
ย่างบ่ฮอดบ่
โอ้เจ้าจะเพิ่งไปเขาก็จะบอกที่เนาะสงสารเนาะ ผู้น้อย
มันเป็นตาสงสารใครเถอะ
สงสารเนาะ
ตาสังก็อย่างนั้น
คันบ่วิแกครับยากเลยว่าแล้วเนี่ย
บ่บ่บ่
เชื่อบ่เป็น
เห็นบ่เห็นบ่ละมือนี่ก็บ่มีมันบัดมือ
เชื่อบ่เป็นคนเลยน่ะเนี่ย
โอ้ยก่อนมาตั้งห้านก็ รับจ้างเชื่อมบ้านให้เขานี่เลยเว้ย
อย่าง หลับตาเชื่อมก็ได้เนาะ
มือ
อืมมันอยู่ดอก แต่เจ้าก็เชื่ออยู่
ย้อนได้รับตาเยี่ยมด้วยมึน
ว่าแล้วคุยว่าแล้วคุย
มึนตาเยี่ยมเลยได้ล่างงานเลยมึง
จริง
เดี๋ยวรับทุกมือเลย
รับแล้วรับเนี่ยกินด้วยนะ รับเนี่ยกินด้วยนะ
อ้าวก็คนมันเหลี่ยมเนาะ นับตาย
มือลิงห้าตัวมันก็เชื่อมเบิดมือ มือลิงยี่สิบตัวมันก็เชื่อมเบิดมือ
ต้องคนก่อนดูด้วยค่อยปรุงใหม่ผมผมสมใจของผม
มามาคนหนึ่งมา
นี่นี่นี่ ยาไปไป
ใส่หมดทุกอย่างครับ
ไปค่ายวะ
ยาไปให้มันบ่ายได้
มามามา
บ่บ่บ่
มือสกปรกของมือหนีไป
บ่แล้ววะ
คลิปนี้เดี๋ยวฝากกันเท่านี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฟอดน่ะโคโลโคโลโล